ประวัติความเป็นมาในการเลี้ยงของผมนี่จะไม่เหมือนเกษตรกรทั่วไปนักนะครับเริ่มจากเป็นเอเย่นขายอาหารสัตว์ ซี พี นะครับสักพักประมาณสี่ปีก็เลยมาทำศูนย์นมเอง ประมาณ ห้าหก ปีก็มีความคิดว่าเอ้ย คือเราอยากทำฟาร์มเราอยากมีฟาร์มของเราเอง เราก็เลยแบบสร้างฟาร์มนี้ขึ้นมานะครับเราก็เริ่มทำฟาร์มมาเรื่อยอะไรเงี้ยครับ สิบกว่าปีเนี่ยสิบสี่ สิบห้าปีที่เป็นเอเย่นต์หา ซี พี มาเนี่ยครับส่วนหนึ่งที่ต้องยอมรับเรื่องคุณภาพครับ เรื่องคุณภาพ feedback ที่ที่ที่เราขายให้กับลูกค้าไปเนี่ยกลับมาค่อนข้างที่โอเคไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของปริมาณน้ำนมช่วง peak อะไรพวกนี้ฮะเออที่มันเฮ้ยเราเห็นชัดว่า มันเป็นเพราะอาหาร ซี พี อันนี้ต้องให้ต้องต้องให้เครดิตอาหาร ซี พี เขา ผมสัมผัส ซี พี มาสิบห้าปีการบริการหลังการขายเนี่ยที่เจอผมมีความคิดว่าหมึก ซี พี มีมีมุมมองหนึ่งที่ที่ค่อนข้างที่จะ ที่ค่อนข้างที่จะโอเคคือว่าไม่ไม่ได้ขายอาหารในแง่มุมเดียวอีกแง่มุมหนึ่งเรื่องของวิชาการเรื่องของการพัฒนาวงการบริษัทวงการวงการวัวนมเนี่ยเออ ซี พี เขาก็มองมุมนี้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมว่าก็ก็โอเคนะผมก็ happy กับสิ่งที่สิ่งที่ได้รับจาก ซี พี การขายน้ำนมแบ่งเกรดนะครับก็ ในในมุมมองผมอะโอเคเป็นสิ่งที่สิ่งที่ดีเลยนะครับคือถ้าไม่มีการแบ่งเกรดเลยนี่แน่นอนเกษตรกรเขาก็ไม่มีแรงจูงใจ ในการที่ให้จะจะพัฒนาน้ำนมเนี่ยให้มันดีขึ้นได้ยังไงนะครับแต่เกณฑ์ในการแบ่งเนี่ยผมมองว่าโอเคส่วนหนึ่งอาจจะต้องมาดูที่ ความเข้มข้นของนม เปอร์เซ็นต์ไขมันพวก total solid อะไรพวกนี้น่าจะเป็นเกณฑ์ด้วยอันนี้อยากอยากเห็นตรงนั้นเหมือนกัน นะครับ ผมว่าผมมีความสุขนะผมมีความสุขคือจริงๆอ่ะผมผมมาจากสายธุรกิจ งั้นมากกว่าครับเริ่มจากขายอาหารสัตว์แล้วก็ ทำศูนย์นมแล้วก็สร้างแบรนด์เอง ครับสร้างแบรนด์นม Centermilk ขายนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มา มาทำฟาร์มเพื่อ support แบรนด์ Centermilk แต่คือถ้าถ้า ถ้าแนะนำแล้วก็ เอ่อให้ทำเป็นธุรกิจเอ่อ เป็นเป็นอาชีพวัวนมเลยจริงๆเนี่ยต้องต้องคิดเยอะๆนิดนึงจุดคุ้มทุนอ่ะมัน มัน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 หลายปีมากครับมันสูงมากอะไรเงี้ยครับ คือของผมมันมีเป้าหมายของผมอยู่นะครับคือผมจะทำให้ได้แปดสิบแม่รีดแน่นอนคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ ถ้าผมทำได้ตรงนั้นนะครับ ในมุมมองของวัวนมของผมนะครับ จริงๆเนี่ย อัตราการบริโภคของ ของของบ้านเราเนี่ยมันมันเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ ด้วยอานิสงส์ของนมโรงเรียนเด็กกินนมฟรีมาครับจนถึงป หกเนี่ยครับ อันนี้โอเคส่วนหนึ่งคือโอเคเด็กได้เรื่องสุขภาพได้อะไรหลังจากนั้นไปแล้วเด็กก็ อัตราการกินนมของเด็กมันจะสูงขึ้นเพราะเด็กทุกคนกินนมเป็นเด็กขึ้นขึ้นม หนึ่งม สองม สามเนี่ยเขาก็ต้องไขว่คว้าหานมกินเหมือนกัน นะครับเพราะเขากินนมมันตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก ครับคือมันก็เลยทำให้ ตัวกินมันเยอะขึ้นเราเรามั่นใจได้เลยว่าอาชีพวัวนมเนี่ย เอ่อ อนาคตน้อยละที่ที่จะนมล้นหรือว่านมมาเททิ้งเพราะว่า ตลาดนมมัน ตลาดนมมันกว้างขึ้นจริงๆ คือคุณผลิตได้อย่างเดียวคุณผลิตอะผลิตมาเถอะคุณผลิตมาขนาดไหนก็มีโอกาสที่แบบ คือมันมีมันมีช่องทางตลาดมันไปได้หมดอยู่แล้วได้เงินทุกวันด้วยครับอันนี้เป็นอาชีพที่น่าสนใจมันได้เงินทุกวัน คุณเมนเนจมันให้โอเคแค่นั้นเองจัดการให้โอเคมันก็ได้ทุกเงินทุกวันอยู่แล้ว ครับ